การดูแลแนะนำส่งเสริมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูล ต่อกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ท่าเรือที่ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนาน ด้วยความเข้มแข็งของระบบกลุ่ม สมาชิกจึงมีความเชื่อมั่นและมีส่วนร่วมในการทำธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ
เมื่อประมาณ 2516 นะครับ โดยไปหาซื้อที่เพื่อจะเลี้ยงสัตว์ร่วมกันนะ สิ่งแรกที่เราไปทำคือหนึ่งคือการวางระบบบัญชีของกลุ่ม เป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะสมาชิกภายในกลุ่มมีความสามัคคีเป็นเรื่องที่กลุ่มเกษตรกรหรือแม้แต่สหกรณ์น่าจะเอาเป็นตัวอย่างได้นะฮะ
ในสมาชิกทั้งหมด 98 คนนะครับ 98 คนก็มีความร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เวลามีประชุมทุกคนอยากจะให้ความสำคัญกิจกรรมของกลุ่มเราก็มีนะครับ แต่ละครัวเรือนนะครับ เราจะมีสมุดบันทึกของครัวเรือนแล้วก็ให้สมาชิกได้จดบันทึกไว้อย่างน้อยๆรายรับรายจ่ายของเราแต่ละเดือนนะครับ บางส่วนก็เลี้ยงปลาเลี้ยงแพะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เพื่อทำรายได้เสริมให้กับสมาชิกครับ
กลุ่มเกษตรกรท่าเรือ ได้รับงบประมาณจากกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูลมาดูแลเรื่องระบบบัญชี จัดการระบบต่างๆของกลุ่มให้มีระบบระเบียบมากขึ้นกว่าเดิม
บริเวณสวนปาล์มที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ท่าเรือจัดเตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้สมาชิก ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเข้มแข็งของกลุ่ม และแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ร่วมกับภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ